สวัสดีครับ ผม X Back Backcat นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋านะครับ กระเป๋าติดหน้ารถนะครับ ซึ่งก็เป็นของยี่ห้อ Rapha นะครับ อันนี้กระเป๋า ติดหน้ารถตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับ กราเวลนะครับ จักรยานกราเวล หรือ ติดจักรยานเสือหมอกก็ได้นะครับ ถ้าติดเสือภูเขา ได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปลองดูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองรีวิวให้ดูนะครับ จะมีกระเป๋าตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ Rapha สีดำนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือ กระเป๋าเล็กๆนะครับสำหรับ ใส่โทรศัพท์มือถือนะครับ หรือ พวก ใส่เงินนะครับ ใส่เงินใส่พวงกุญแจต่างๆครับ โอเคครับอันดับแรกเลยก็คือ นะครับ ก็จะมีถุงนะครับ ถุงของ Rapha นะครับ อันนี้ก็ตามสไตล์ของเขานะครับ ถุงสีขาวแล้วก็ใส่ตัวนี้ออกมา ส่วนนี้เป็นถุงของกระเป๋าเล็กนะครับ โอเคครับ นี่นะครับดูรูปทรงใกล้ๆนะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีตัวล็อกนะครับ มีตัวล็อก อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ด้านบนจะมี ตัวแขวนนะครับ มีสองเส้น นะครับ ด้านซ้ายด้านขวา ส่วนด้านข้างจะมีตัวล็อกตรงนี้อันหนึ่งนะครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร โอเคครับอันดับแรกดูที่เนื้อผ้าก่อนนะครับ อันนี้ให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะครับ อันนี้โลโก้นะครับ ส่วนของโลโก้ แล้วก็ เนื้อผ้านะครับ เนื้อผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าที่มีความละเอียดนะครับ จะไม่ใช่ผ้าหยาบๆนะจะเป็นผ้าที่มันเนื้อแน่นๆ นะครับ เนื้อละเอียด คิดว่าน่าจะกันน้ำได้ส่วนหนึ่งนะครับ น่าจะกันฝนกันละอองน้ำได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่า เนื้อผ้านี่เรียบนะครับ เรียบแน่นมาก นะครับ ส่วนช่องตัวนี้ก็เอาไว้ เหน็บของนะครับ อาจจะ เหน็บพวกไฟฉายนะครับ ไฟฉายเรา ถ้ามีรุ่นแบบที่มันมีที่เกี่ยวนะครับ แบบที่เหน็บเนี่ยก็ ติดหน้ารถได้เลย นะครับ หรือจะเหน็บแว่นนะครับ ก็ได้ โอเค คราวนี้ก็มาดู เดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่ก่อนครับ ดูขนาดสัดส่วนก่อน โอเคครับคราวนี้เราจะตลับเมตรมาวัดดู ขนาดของมันนะครับ อันดับแรกเราดูความกว้างก่อนนะครับ ความกว้างตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 24 เซนนะครับ นี่นะครับ อยู่ 24 เซนนะครับ ส่วนความสูง จะอยู่ ประมาณ 10 เซนครับ ความลึกนะครับ ความลึกอยู่ที่ 7 เซนนะครับ โอเคอันนี้ เราคงอยากเห็นข้างในกันแล้วนะครับ เราก็มาดูซิปก่อนนะครับ ซิปก็จะ มีตรงที่จับตรงนี้นะครับ เขียนว่า Rapha นะครับ นี่เห็นกันไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนังสือนะครับ เป็นตัวนูนขึ้นมานะครับ ก็ดูมีมาตรฐานดีเลยนะครับ ดูมีความแข็งแรงนะครับ โอเค ซิปน่าจะ ทนทานครับ น่าจะทนทานแล้วก็ปิดสนิทนะครับ โอเคเลย กันน้ำได้แน่ๆ นี่ครับ อันนี้ ซึ่งแกะกล่องเลยนะครับ โอเค มาดูข้างในกันครับ นี่ครับ ข้างในจะ บุสีชมพูไว้นะครับ ตามสไตล์ของ Rapha นะครับ แล้วก็ จะมีช่องเล็กๆอยู่ข้างในครับ มีช่องเก็บของช่องเล็กอยู่2ช่อง นะครับ แล้วก็ช่องใหญ่ตรงนี้ แล้วก็มาดูช่องหน้านะครับ ช่องหน้ามี สายสะพายแถมมาให้ด้วย โอเค แสดงว่ามัน กระเป๋าตัวนี้นะครับ นอกจากติดจักรยานแล้วก็สามารถใช้สะพายนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ คราวนี้เรามาดูว่าใส่อะไรได้นะครับ ของที่เราจะใส่หน้ารถ ก็ ถ้าใส่ขนมนะครับ ใส่ขนมใส่แซนด์วิช ใส่ซาลาเปาอะไรเงี้ยก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ช่องใหญ่กว้างพอนะครับ สมมุติว่าผมจะใส่ กระติกน้ำไปกินนะครับ โอเคสมมติจะเอากระติกน้ำ อันนี้เป็นกระติกน้ำของ Starbucks นะครับ กระติกใส่กาแฟเนี่ยใส่ได้ไหม ลองดู โอเค ใส่ได้ นะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ ใส่ได้ก็ยังมีพื้นที่ใส่ขนมได้อีก อันนี้ครับ เราใส่กล้วยตากไปกินนะครับ โอเคใส่ได้เลยนะครับยังมีพื้นที่เหลืออยู่เลย นะครับถ้าใครจะพกเจลไปนะครับก็เข้าป่า นะครับไม่มีปัญหาเลย ช่องข้างหน้าเราก็ เราลองดูว่าเราใส่มือถือได้ไหม ก็ใส่ได้นะครับ โอเคนี่ครับ ก็ใส่กระเป๋าตังค์ใส่มือถือนะครับไม่มีปัญหาเลยช่องข้างหน้านะครับ นี่นะครับ ยังมีพื้นที่เหลือนะครับหลังจากใส่แล้วก็คือของผมเนี่ยมันเป็น iPhone X นะ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็คิดว่าน่าจะใส่ได้นะครับเพราะว่า ใส่แล้วยังมีพื้นที่เหลือนะครับ โอเค นะครับก็ มี2ช่องนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปลองใส่หน้ารถดูนะครับว่ามันเป็นยังไง โอเคคราวนี้ดูกระเป๋าใบเล็กก่อนนะครับ ไหนๆก็ได้มาแล้วรีวิวพร้อมกันเลย นะครับกระเป๋าใบเล็ก Rapha นะครับดู เนื้อผ้านะครับใกล้ๆก่อน นี่ครับก็จะเป็นเนื้อเรียบนะครับจะมีการเคลือบ ผิวนะครับ ก็คือจะ กันน้ำได้นะครับ เพราะผิวนี่จะเป็น เรียบๆเลยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นโลโก้ Rapha นะครับ เรื่องซิปก็ นี่ครับได้มาตรฐานนะครับ ปิดสนิทแน่น เดี๋ยวมาดูข้างใน โอเคข้างในก็ยังมีลูกเล่นข้างในครับ นี่นะครับมี ฟอนต์สวยๆสีชมพูนะครับ ไม่รู้เขียนว่าอะไรนะครับน่าจะแปลว่าขอให้โชคดี <laughs> นะครับมีช่องใส่บัตรเล็กๆครับแล้วก็ มีช่องซิปเล็กๆตรงนี้นะครับอยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง เผื่อเราใส่ของที่มันสำคัญจริงๆนะครับกันกลัวหล่นหายนะครับก็จะมีช่องซิปข้างในอีกนะครับ จะมืดๆนะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่มาลองใส่โทรศัพท์ดู โอเคใส่แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ อันนี้เป็น iPhone X นะครับ ก็ใส่ได้คราวนี้เดี๋ยว ผมวัดขนาดให้ดูดีกว่า ขนาด ความกว้างนะครับ ก็อยู่ที่ ประมาณ 8-9 เซน โอเค 8-9 เซนครับส่วนความสูง นะครับความสูงอยู่ที่ ประมาณ 17 เซนนะครับ โอเคครับใครมีโทรศัพท์รุ่นไหนก็ไปลองวัดดูนะครับ ฮัลโหล นี่ครับ กระเป๋านะครับ กระเป๋า Rapha ตะกี้นะครับ เมื่อเราใส่ สายสะพายนะครับที่เขามีแถมมาให้นะครับ นี่นะครับสายสะพายจะเป็น หูสะพายตรงนี้มันจะเป็นโลหะนะครับ ก็ดูมีความแข็งแรงนะครับ ก็ จะมีตัวเกี่ยวอยู่ ตรงด้านหลังนะครับ ด้านหลังของกระเป๋านะครับ เราก็จะเกี่ยวขึ้นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เกี่ยวช้อนขึ้นมา แล้วก็ โอเคภาพ สะพายนะครับ โอเค สายนี้ก็ปรับความยาวได้นะครับ อย่างนี้เราสะพายข้างได้นะครับ นี่นะครับ นี่เหมือนแก๊งเก็บเงินกู้แล้วตอนนี้ นี่ครับสะพายข้าง แล้วก็ มันสะพายเอวได้ด้วยนะครับ สะพายเอวอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับเหมือนพ่อค้านะครับ เราก็จะปรับสายให้มันสั้นๆนะครับ นี่ครับลองเทสดูว่า ได้หรือยัง โอ้ ต่ำจัง รู้สึกสะพายเอวไม่ค่อยเหมาะนะครับ สะพายเอวก็ เนี่ยครับผมปรับให้มันเข้ามาสั้นสุดแล้วนะครับ มันก็ยังห้อยอยู่นะคือมันสามารถ หลุดได้เลย มันปรับเข้าอีกไม่ได้แล้ว โอเคก็ เนี่ยครับสะพายเอวก็ได้นิดหน่อยนะครับ ก็ต้องคอยจับไว้หน่อยนึงนะครับเพราะมันสามารถหลุดได้นะครับ ดังนั้นสะพาย ที่ไหล่น่าจะดีกว่านะครับสำหรับกระเป๋าตัวนี้ โอเคเราจะสะพายอย่างนี้ก็ได้ครับ สะพายแบบนี้ก็จะกระชับหน่อยนะครับ นี่นะครับ โอเคผมว่าเหมาะกับสะพายแบบนี้มากกว่า อย่างนี้ดูถนัดกว่านะครับ โอเคครับผม โอเค นี่ครับเราก็ นะครับมาที่จักรยานของเรานะครับ อันนี้เป็นจักรยานกราเวลนะครับ แฮนด์ก็จะ บานออกอย่างนี้นะครับ แฮนด์จะกว้างออกนะครับเพื่อจะได้จับถนัดมือนะครับ แล้วก็ เขาบานออกเนี่ยเพื่อให้เราใส่กระเป๋านะครับกระเป๋าหน้ารถตรงนี้ใบใหญ่ๆได้นะครับ คือจะไม่เกะกะเวลาเราจับตรงนี้นะครับถ้าเราใส่กระเป๋าใบใหญ่เนี่ย ก็มือเราก็จะไม่ไปชนกับกระเป๋านะครับอันนี้เป็นแฮนด์ที่เขาออกแบบมาเลยนะครับ ตรงช่วงที่จับตรงปีกนะครับจะเหมือนกางปีกออกนะครับจะกว้างๆ อันนี้กระเป๋านี้เราก็ถอดออกมานะครับแล้วก็จะมีหูนะครับ มีหูบนสองข้างนะครับ อย่างนี้ มาใส่ตรงแฮนด์ มองเห็น นี่ครับเรา ปรับให้มันตึงนะครับอย่างนี้ นี่นะครับด้านข้าง นี้ด้านหน้า นี่ครับก็ ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ใส่แล้วก็ไม่เกะกะนะครับ เวลาที่เราคล่อมอยู่ เราจะหยิบของนะครับก็หยิบข้างหน้านี้ได้เลย ตรงนี้นะครับจะมีตัวรัดนะครับ มีเข็มขัดรัด กับตัวด้านหลังเฟรมด้วยนะครับก็กันมันสะเทือนครับเวลาเรา ไปทางวิบากเนี่ยตอนนี้มันจะไม่เด้งตีไปตีมานะครับเพราะมีตัวล็อกไว้ โอเคครับนี่ครับ เป็นกระเป๋าในราคา ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับคุ้มค่ากับราคาเลย นะครับเป็นของ Rapha เลยนะครับของแท้แน่นอน โอเคครับผม สวัสดีครับ